ในหัวข้อนี้นะครับเราจะมาดูถึงวิธีการในการลบคลิปวิดีโอออกจากหน้าต่าง Timeline นะครับเราจะมาดูว่าเราสามารถจะทำได้อย่างไรบ้างนะครับสิ่งแรกนะครับก็คือเราสามารถจะทำได้อย่างง่ายๆโดยการคลิกลงไปที่คลิปที่เราต้องการนะครับจากนั้นก็สามารถจะกดปุ่ม delete ได้เลยทันทีหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับก็ทำการคลิกลงไปที่คลิปที่เราต้องการจากนั้นก็คลิกขวาเลือกที่ Clear นะครับก็จะเป็นการลบคลิปออกไปจากในส่วนของ Timeline ของเราแล้วนะครับ ผมจะนำคลิปอื่นๆเข้ามาอีกนะครับอย่างเช่นคลิป edit 1 2 3 ผมจะนำเข้ามาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้เราจะมาดูถึงวิธีการในการลบคลิปในรูปแบบต่างๆกันในสิ่งที่เราสามารถจะทำได้เกี่ยวกับการลบคลิปก็คือการคลิกลงไป เมื่อสักครู่นี้ถ้าหากว่าเราคลิกขวาแล้วคลิกที่ Clear สิ่งที่ปรากฏก็คือว่าจะปรากฏช่องว่างนะครับที่ระหว่างคลิปที่ถูกตัดออกไปเป็นต้น แต่ถ้าหากว่าเราเลือกคลิปที่เราต้องการจะลบและเราต้องการจะให้ในส่วนของคลิปที่อยู่ด้านหลังนั้น เลื่อนเข้ามานะครับเพื่อเติมในส่วนที่ขาดหายไปเราสามารถจะคลิกขวาจากที่เราเคยคลิกที่ Clear นะครับก็ให้คลิกที่ Ripple Delete นะครับ ก็จะเป็นการลบในส่วนของคลิปนั้นออกไปแต่ว่าในส่วนของคลิปที่อยู่ด้านหลังนั้นก็จะเข้ามาแทนที่ในส่วนของช่องว่างนั่นเองนะครับ นี่ก็คือการลบคลิปในส่วนแรกที่เราสามารถที่จะตรวจสอบการลบคลิปได้อย่างง่ายๆนะครับ และวิธีการอื่นๆนะครับที่เราสามารถจะลบคลิปได้ เราก็สามารถจะคลิกแล้วก็ลากเมาส์คลุมคลิปทั้งหมดนะครับให้ลักษณะของคลิปนั้นเป็นคลิปที่ถูกเลือกก็สามารถจะ delete ออกไปได้เลยทันที แต่ว่าเราจะมาดูถึงวิธีการลบคลิปในรูปแบบอื่นๆกันบ้างนะครับโดยเราจะใช้เครื่องมือภายในหน้าต่างของมอนิเตอร์ตรงนี้เข้ามาช่วย โดยคลิปที่เราจะลบออกไปนี้นะครับเราจะใช้ วิธีการในการ set in set out แล้วก็ใช้เครื่องมือในส่วนของ lift extract ตรงนี้เข้ามาช่วยด้วยนะครับเกี่ยวกับการลบคลิป ก่อนอื่นนั้นถ้าหากว่าเราต้องการที่จะใช้งานนะครับเราต้องทำการ set ในส่วนของ set in set out ก่อนนะครับก็คือเลื่อนในส่วนของ cursor มาไว้ในตำแหน่งที่ต้องการคลิกลงไปที่ปุ่ม set in ก่อนที่จะเลื่อนไปอีกนะครับแล้วก็เลื่อนไปที่ปุ่ม set out โดยผมต้องการจะลบบางส่วนออกเท่านั้นนะครับไม่ต้องการที่จะลบคลิปวิดีโอทั้งคลิปออก คราวนี้นะครับเราสามารถจะไปเลื่อนเมาส์คลิกที่ปุ่ม left ตรงนี้นะครับ เมื่อเราคลิกในส่วนที่เรา set mark in mark out ไว้นะครับก็จะถูกลบออกไปนะครับก็คือในส่วนของคลิปนี้ และถ้าหากว่าผมย้อนกลับการทำงานนะครับเมื่อสักครู่นี้เราใช้คำสั่งในส่วนของ left ตรงนี้นะครับและถ้าหากว่าเราเลือกที่ extract ก็จะเป็นการลบคลิปบางส่วนออกไปแต่ในส่วนของคลิปที่เหลือก็จะล่นเข้ามานะครับเติมช่องว่างนั่นเอง นี่ก็คือในส่วนของการใช้งานในส่วนของการลบคลิปในรูปแบบต่างๆนะครับก็สามารถจะนำไปใช้ได้